จบที่ใจเรา พระธรรมเทศนาโดยหลวงพ่อกัณหา สุขกาโม ฝึกให้ใจสงบ ให้ใจอยู่กับกาย ฝึกปล่อยวางเรื่องที่เป็นอดีต ปล่อยวางที่วิตกกังวลในเรื่องอนาคต พยายามให้ใจสงบอยู่กับปัจจุบัน ความสงบนี้มีความจำเป็นมาก เพราะว่าความสงบเป็นที่อยู่ที่อาศัยของใจ ถ้าใจเราไม่สงบ มันเสียศูนย์ไปหมด สมดังพุทธภาษิตว่า ความสุข ความดับทุกข์ อันไหนก็สู้ความสงบไม่ได้ ไม่มี เราฝึกหายใจเข้าสบาย ออกสบาย ทุกๆอริยบถ ใจของเราจะได้อยู่กับปัจจุบัน พระพุทธเจ้าท่านตรัสพุทธภาษิตในโอวาทปาติโมกข์ไว้ว่า สัพพปาปัสสะอักขรนัง คือการไม่ทำบาปทั้งปวง เราต้องทำความดีตั้งแต่เช้าจนหลับ ตื่นขึ้นก็ทำความดีต่อ เสียสละต่อการปฏิบัติอย่างนี้ เขาเรียกว่าเป็นคนรักษาศีล เป็นผู้ปฏิบัติธรรม มีสมาธิอยู่กับการรักษาศีล สมาธิแปลว่าความสงบ ความสุข ความดับทุกข์ ความเย็นใจ ความสบายใจ ศีลกับสมาธิมันก็ต้องไปด้วยกัน ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ใจมีความสุข ใจเย็น ใจสบาย ปัญญาคือความฉลาด ความเฉลียว รอบคอบ คิดได้ดี คิดได้เก่ง เป็นคนมีเหตุมีผล แต่ปัญญานี้ยังใช้งานไม่ได้ ถ้าไม่มีศีล ถ้าไม่มีสมาธิ ปัญญาเราจะไม่ได้ผล ไม่สามารถที่จะละกิเลส ละตัวละตนได้ ต้องอาศัยศีล คือความประพฤติดี ปฏิบัติชอบ ต้องอาศัยสมาธิ คือความตั้งมั่น หนักแน่น ไม่หวั่นไหว ไม่งอนแง่น ไม่โยกคลอน ทนต่อการท้าทาย ต่อการพิสูจน์ จิตใจที่สงบ เป็นจิตใจที่ความปรุงแต่งเข้ามาก่อกวนไม่ได้ เราถึงจำเป็นต้องฝึกสมาธิ ให้เป็นธรรมชาติในชีวิตประจำวัน ให้ใจมันมีความสุข ให้ใจมันอยู่กับเนื้อกับตัว ไม่ให้จิตใจมันหลงโลก หลงอารมณ์ หลงสิ่งแวดล้อม เป็นจิตใจที่ไม่ถูกอิทธิพลของสิ่งแวดล้อม ไม่ว่ารูปเสียงกลิ่นรส ลาภยศสรรเสริญ ในชีวิตประจำวันมันมาครอบงำ ถ้าเรามีสมาธิแล้ว มันจะแยกกันเป็นคนละเรื่อง สิ่งภายนอกมันก็เป็นภายนอก กายมันก็เป็นกาย ใจมันก็เป็นใจ มันจะสงบอยู่ เป็นสุขอยู่ ดับทุกข์อยู่ เราต้องทำไปอย่างนั้น ทำไปเรื่อยๆ ทำไปทุกวัน เราทำงานก็ให้ใจของเรามีความสุขกับการทำงาน เราทำกิจวัตรก็ให้ใจของเรามีความสุขกับการทำกิจวัตรประจำวัน เราอย่าไปแยกว่า การปฏิบัติธรรมก็อย่างหนึ่ง การทำงานก็อย่างหนึ่ง ที่แท้มันเป็นอันเดียวกัน มันจะแยกกันไม่ได้ เหมือนกับเรามีลมหายใจ เราอยู่ที่ไหน เราต้องหายใจ ถ้าเราปฏิบัติอยู่อย่างนี้ อินทรีย์ของเราก็จะแก่กล้า เราก็จะได้รู้ว่า เขาทำอย่างนี้เอง เขาปฏิบัติอย่างนี้เอง คือการปฏิบัติธรรม การปฏิบัติธรรมคือการเสียสละ ละตัวละตน การทำงานก็คือการเสียสละละตัวละตน ละความขี้เกียจขี้คร้าน ละความติดสุขติดสบาย ผลที่ได้รับก็คือ เราจะเป็นผู้ที่มีความสุข ร่ำรวยด้วยโภคทรัพย์ และร่ำรวยด้วยคุณธรรม ทำไปเรื่อยๆ อย่าไปใจร้อน คนเรามันใจร้อน ทำอะไรนิดหน่อยก็อยากได้มาก ปฏิบัตินิดหน่อยก็อยากบรรลุ กิเลสมันเผาตัวเอง มันเผาทั้งที่ยังไม่ตาย เรียกว่ามันตกนรกทั้งเป็น ทั้งที่ยังไม่ตาย มันเผาตนเองยังไม่พอ มันเผาคนอื่น เผาพี่เผาน้อง สารพัดที่มันจะเผา เราไม่ต้องอยาก เราสร้างเหตุสร้างปัจจัยให้พร้อมให้เต็มที่ ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ที่จริงเราก็ไม่อยากประมาท แต่บางทีธาตุขันธ์ของเราไม่อำนวย เลยกลายเป็นคนประมาท เราเป็นคนใจอ่อน จิตใจไม่เข้มแข็ง ไม่ตั้งมั่น ใจไม่มีสมาธิ มันเลยไม่มีกำลัง เราต้องเข้มแข็ง ต้องหนักแน่น ต้องกล้าหาญ ต้องกล้าตัด กล้าละ กล้าวาง เราต้องตาย คือตายจากความคิดอย่างนี้ อารมณ์อย่างนี้ ตายจากความยึดมั่นถือมั่นอย่างนี้ ถ้าเราไม่ตาย เราก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเราเองไปในทางที่ดี ส่วนมากมันติด มันอาลัยอาวรณ์ มันไม่อยากทิ้ง เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ มันสร้างบารมีมาด้วยกันนานแล้ว มันไม่อยากพลัดพรากจากกัน เราจำเป็นต้องตัด ต้องละ ต้องวาง เราต้องตัดสังโยชน์ ตัดสังสารวัฏด้วยความจำเป็น เพราะการเกิดทุกข์ทุกคราวก็จะเป็นทุกข์ร่ำไป การแก่ทุกคราวก็เป็นทุกข์ร่ำไป การเจ็บทุกคราวก็เป็นทุกข์ร่ำไป การตายทุกคราวก็เป็นทุกข์ร่ำไป มันเป็นสิ่งที่น่าเบื่อ มันไม่มีอะไรนอกจากทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้น ทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ ทุกข์เท่านั้นดับไป การที่เรามาสงบระงับสังขารทั้งหลายจะเป็นสุขอย่างยิ่ง เรามีสมาธิมีความตั้งมั่น พระพุทธเจ้าท่านถึงหายใจเข้าก็สบาย ออกสบาย มีปิติสุข เอคตา ไม่วิ่งไปตามอารมณ์ ตามสังขาร ชื่อว่าความปรุงแต่ง มันเป็นทุกข์อย่างยิ่ง ให้เรากลับมาที่ใจของเรา มันเป็นของง่าย ปัญหาต่างๆในโลกนี้ มันมาจบที่ใจเรา เรื่องภายนอกมันไม่จบ เรามาทำปริญญา ทำเรื่องดับทุกข์ภายในจิตใจให้กับตัวเอง นี่แหละเป็นการปฏิบัติที่ถูกต้อง ถูกตรง สมควร และเป็นบุคคลที่น่ากราบน่าไหว้ เป็นบุคคลที่เกิดมามีประโยชน์ไม่สูญเปล่า เป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น บุคคลเช่นนี้น่าจะมีมากๆ จะได้นำความสงบ ความสุข ความร่มเย็น แก่ชาวโลกทุกๆคนที่เกิดโลกเดียวกันกับเรา เราต้องเปลี่ยนแปลงตนเองด้วยการมีศีลสมาธิปัญญา จะได้เป็นผู้มีความสุข ความดับทุกข์ สู่ตนเองที่ถาวร โอวาทธรรม จากหลวงพ่อกัณหา สุกาโม